พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานะคะท่านรองผบตรค่ะท่านเป็นตัวแทนตำรวจเข้าร่วมประชุมสมัชชาใหญ่ตำรวจสากลนะคะโดยเห็นด้วยค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศสมาชิกอินเตอร์โปลจะใช้หมายสีเงินนะคะบังคับใช้ติดตามทรัพย์สินเส้นทางการเมืองของผู้กระทำความผิดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะการประชุมสมัชชาใหญ่ตำรวจสากลอินเตอร์โปลค่ะประกอบไปด้วยประเทศสมาชิกกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศโดยปีนี้เป็นโอกาสพิเศษนะคะในการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของการจัดตั้งอินเตอร์โปลซึ่งจัดตั้งเป็นครั้งแรกที่ประเทศออสเตรียค่ะโดยประเทศไทยของเรานะคะมีท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นตัวแทนตำรวจเข้าร่วมในการประชุมเพื่อที่จะแสวงหาความร่วมมือผ่านแดนในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ call center ค้ามนุษย์ องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ โดยการประชุมในวันแรกนะคะนอกจากรับประเทศสมาชิกเพิ่มก็คือสาธารณรัฐปาเลาเป็นสมาชิกประเทศที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วยังมีการหารือร่วมกันในการขับเคลื่อนความร่วมมือผ่านแดนในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ประชุมใหญ่ตำรวจสากลได้มีการเสนอให้ใช้หมายประเภทใหม่ก็คือหมายสีเงินหรือว่า Silver Notice นะคะซึ่งจะใช้ในการประสานและแจ้งเตือนประเทศสมาชิกในการช่วยติดตามยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางการเงินซึ่งจะมีประโยชน์ในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยท่านรองผบตรนะคะท่านบอกว่าแนวทางที่ทุกประเทศกำหนดร่วมกันในครั้งนี้ภายใต้แนวคิดศตวรรษแห่งการเรียนรู้การทำงานร่วมกันและนวัตกรรมเพื่อโลกที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ถือเป็นนกลไกสำคัญในการร่วมมือปราบปรามอาชญากรข้ามชาติซึ่งปัจจุบันไม่เพียงแต่เกิดขึ้นได้พร้อมกันหลายหลายพื้นที่ในเวลาเดียวกันนะคะก็ยังอาจเกิดจากคนกลุ่มเดียวกันที่ทำงานเป็นเครือข่าย ดังนั้นในการจัดการปัญหาที่ต้นทางด้วยความรวดเร็วก็จะสามารถหยุดยั้งความเสียหายที่จะเกิดขึ้นทั้งประเทศต้นทางและปลายทางแล้วก็ยังลดความสูญเสียของเหยื่อที่เกิดขึ้นจากอาชญากรข้ามชาติอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับการบังคับใช้หมายแดง Red Notice นะคะของประเทศไทยนั้นตลอด สาม ปีที่ผ่านมาค่ะมีการดำเนินการอย่างก้าวกระโดดนะคะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการควบคุมจับกุมและส่งต่อได้ สามสิบเอ็ด หมายค่ะขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นดำเนินการเพิ่มเติมได้เป็น หกสิบแปด หมายจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุดที่เดือนตุลาคมนะคะสามารถดำเนินการได้ถึง หนึ่งร้อยหก หมายภายใต้การกำกับดูแลของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้นะคะก็จะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กค่ะ ส่วนขณะที่นายเจอร์เกนสต็อกเลขาธิการตำรวจสากลก็กล่าวยืนยันนะคะว่าการจับกุมคนร้ายในทุกๆวันนี้เนี่ยหากจับกุมเฉพาะในประเทศอย่างเดียวก็จะไม่สามารถทำให้ปัญหาหมดไปอย่างแท้จริงได้นั่นก็เป็นเพราะหัวหน้าขบวนการเนี่ยยังอยู่ต่างประเทศค่ะดังนั้นจึงจะต้องแสวงหาความร่วมมือกันทั้งโลกและจับกุมข้ามพรมแดนร่วมกันอย่างบูรณาการค่ะ